วี
สวัสดีนะทุกคนเราอยู่ใน
วันนี้พวกเราอยู่ในเกมแกมารีฟ
ไม่มินดี้
แกมารีฟ
เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Gar เอ่อ
Garden Reef
อ๋อพูดผิด Grow R
Garden of อะไร
ไม่ใช่ Grandma Leaf Grow a Garden ทุกคนเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grow a Garden นะ ซึ่งในคลิปนี้
Grow อะไรนี่
พวก
Girl War
<laughs> ซึ่งในคลิปนี้นะทุกคนพวกเราจะมาปลูกพืชกันไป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 
อันนั้นคืออะไรก่อน เฮ้ยเราคู่มานี่นี่มาถ่ายเราเดี๋ยวนี้ มาเร็ว
ไป
มาถ่ายเรา
Bro what
มาถ่ายเรานะ
เราก็ซื้ออันนี้ก่อน โอเคซื้อ Bro อะไร
มาถ่ายเรา
นั่นฐานเธอเหรออ๋อเธออยู่ไหนเนี่ย Bro ฐานเธอแห้งเป็นดินเลยอะ
อ่ะ Grandma Reef อะไรอ่ะ
Bro มันไม่ใช่ Grandma Reef มันคือ
ฉันมียี่สิบบาท
Grow a Garden เธอต้องปลูกพืชอะก็ไปที่ที่เธอต้องการ
ฉันปลูกแล้ว แล้วไงอีกอะ
อ๋อใช่เราต้องวางแครอท
ฉันฉันเก็บไปแล้วอะแล้วมันไง
ถ้าทั้งซื้อพืชอะนี่
โห
เดี๋ยวเราจะปลูกพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวรอเอ่อพวกแครอทโตดูดิดูดิ
ดูดิดู
โย โยโยรอโต
โคตรสวย
yes yes โอเคได้มาแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอาแครอทไปขายแล้วก็ repeat แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีฟาร์มเหมือนคนนี้ซึ่งเป็นลิง โอเค โอเคได้มาหกสิบบาทแล้ว ชาวโน
ซื้อมาสองอันละไปดีกว่า
โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปตรงนี้ ปลูกอีก yes yes bro เดี๋ยวเรา garden โตแล้วก็เดี๋ยวเก็บมาแบบ แล้วก็ไปขาย อ๋อบางอันยิ่งมีกิโลเยอะยิ่งดีมั้ง ได้มาหกสิบบาทเหมือนเดิมเหรอ ไม่ค่อยดีเท่าโย มี legendary in stock bro
เฮ้ยแล้วคง
นี่บอกฟุตนี่
เหมือน feature แบบแบบอันไหนใหญ่อันนั้นไม่ใหญ่อะนี่ฉันขาย
อืม เราซื้อสตรอเบอรี่ก่อน bro เรากลัวว่าสตรอเบอรี่จะโตยากอะ โอเคเดี๋ยวเราดูเอ่อต้นไม้สตรอเบอรี่โตกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวรอมันโต หายตัวเหรอ bro สตรอเบอรี่หายอ่ะ อ๋อ นั่นไง bro ทำให้เราตกใจหมดเลยอะทุกคน เรามันโตก่อน โย่ ตอนนี้ garden เราคือแห้งแล้ง
ดูแครอทเราดูมันใหญ่แค่ไหน อ๋อต้องรอให้โตเต็มที่เหรอ อันนี้ของเราโตเต็มที่อ๋อ ใหญ่มากใหญ่มาก
Bro
นี่
ไปดูนี้ดีกว่า
อ๋ออันนี้เล็ก
เป็นไง
อันนี้อ่ะ อุ้ยคุณอันนี้ใหญ่ที่สุดอ่ะ เลือกขายได้ดีแน่
โยแครอทยักษ์เหรอ เฮ้ยมี coconut เดินได้ด้วยอ่ะนี่
ไปแกอ้ามโกคนนะ เออ ฉันต้องขยับอะไรอยู่ ปะ
Bro โตเร็วๆหน่อยดิ อย่างที่เรานึก มีช้าเป็นเต่า Bro Bro ไม่ยอมโตซะดี ไปดูสต็อกดีกว่า Bro ไหนๆก็แล้วมาดูตรงนี้ ก็นี่ อืม ก็นี่ก็คือพืชของเขา ก็เราอยากจะปีนป่ายบนนี้ เออ ปีนป่ายได้ด้วย แล้วถ้าเป็นออบบี้ได้นี่
ทำไมมันโตช้าจัง
Bro เนี่ยโตเป็นชาติ โอ้ เสร็จแล้วในที่สุด
ดูดิ
เฮ้ยนี่โตต่อไปเรื่อยๆอ่ะ คุ้มอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ สตรอเบอรี่ sir มันได้มันได้อย่างอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
โอ้ยอีจิ๋วมันโตยาก
มันได้กินไหมกินไหมมันดี มาเร็วมาเร็วกินไหมกินไหมสตรอเบอรี่นะ
ไหนเขาดูหน่อย
เร็วเราสตรอเบอรี่นะ หวานฉ่ำอร่อยตามเรามาเร็ว สตรอเบอรี่นะ ตามมามาตามเรามา
เว้ยสตรอเบอรี่ไม่สวย
มาอร่อยนะหวานฉ่ำเราลองกินแล้ว
อะไรเนี่ย
ใส่เออ
เนี่ย
เค้กสตรอเบอรี่ไงตามเรามาเร็ว
เฮ้ย ใหญ่มาก
เราตามเรามาเร็วเด้สตรอเบอรี่นะมาเร็วมินดี้
ที่ไหน
อยู่ตรงนี้สตรอเบอรี่นะ ตรงนี้สตรอเบอรี่อ่ะมากินเลย วิ่งมากินเลย
ว้า
เดี๋ยวนะ อ่ะเอาไป <laughs> เธอเธอหลงกลจริงดิ
ไป
bro <laughs> เอาไหนๆก็แล้วเดียวไปสตรอเบอรี่เอาป่ะเอาป่ะเราจะให้เธอเอาป่ะ
โอ้ยป่านนี้ยังไม่
bro เธอมีสตรอเบอรี่เธอละ
ดูสตรอเบอรี่จิ๋ว เทียบมาเทียบกันนะคงมาเทียบมาเทียบมาเทียบสตรอเบอรี่
bro สุดๆ เดี๋ยวนะ
มาเทียบ
inflation อะไร
มาเทียบสตรอเบอรี่กันอันไหนใหญ่อันไหน
ตอนนี้สตรอเบอรี่เราเป็นแครอทสดๆ
ไม่เอาดีๆ
ก็จริงอ่ะของเราหายไปแล้ว bro
เอาสตรอเบอรี่มาของเธอเธอไปขายแล้วเหรอ
อันนี้ไง นมนะนมนะ
หยุดเนาะสตรอเบอรี่มันไม่ใช่หนม
งามงามเอาไปมันดิให้เราให้เราต้องการสตรอเบอรี่หลายประโยชน์เอาไป
อ่า
กด accept ดิกด accept get scam
เฮ้ยของเขาใหญ่ของเธอใหญ่กว่าเราอะ
ใช่ของเธอจิ๋วมาก
Thank you
โย
เธอใหญ่สุดละ
นี่อยากดูคอลเลกชันหรอปะเดี๋ยวนะสามมาดูแล้วนี่สามสองหนึ่งตืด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 
เล็กจัง
ตืดตืดตืด
เรามีของดีกว่านั้นอีก
bro เราขายกระเป๋าเราเราได้เยอะกว่า bro เราไม่อยากให้สตรอเบอรี่
เฮ้ยได้ร้อยกว่าบาท
กี่บาทร้อยเจ็ดสิบห้าบาท sheesh bro ก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวทุกคนบอกพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ ฟาร์มใครใหญ่โตกว่า เดี๋ยวนะสตรอเบอรี่ infinite หรอ
เออใช่
โย
โย่ย
งามงามงามบ๊ายบาย